สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ฮะอยู่กับผมนนท์ Auto Glam ครับเช่นเคยครับวันนี้ เป็น EP พิเศษแล้วกันเนาะบอกว่าน้องลูกตาลเนี่ยชอบเราว่าชอบแบบรีวิวก็ขอบคุณมากนะก็วันนี้ฮะน้องลูกตาลเองเนี่ยเป็นเซลล์เนาะ ตัวเองเนี่ยขายรถ
โตโยต้าขายเยอะ
เยอะมากไหม
เยอะมาก โดยเฉพาะรุ่นนี้นะ เป็นรุ่นยอดฮิตสุดๆเลยค่ะ
แล้วป้ายรถตัวเองเนี่ยป้ายแดงๆอยู่เลยทำไมอยากแต่งทำไมเนี่ย
ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเซลล์สวย ก็เลยแบบอยากให้รถของเราอ่ะ สวยเหมือนกับตัวเราก็เลยแบบมาให้พี่นนท์ดูให้ว่า
โจทย์รถสวยคนขับก็ต้องสวย
ถูก
<laughs> ก็โอเควันนี้น้องลูกตาลเนี่ยเขาสนใจนะครับอยากตกแต่งรถยนต์นะครับให้ดูสวยขึ้นเพราะว่าตัวเองเนี่ยได้ขายรถมา
ใช่
ก็ค่อนข้างเยอะแล้วเห็นลูกค้าตัวเองเนี่ยออกไปสวยทุกคันหล่อทุกคันก็เลยมาจัดฮะวันนี้อาจคือให้โจทย์มาว่าอยากแต่งแบบแนวซิ่งนะฮะแล้วก็อยากได้ performance ที่มันดีขึ้นนะครับด้วยช่วงล่าง Toyota เองเนี่ยของ Legender เนี่ยเดิมๆเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันดีอยู่แล้วครับน้องลูกตาลเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเขาเปลี่ยนทำไมต้องเปลี่ยนเหมือนเราอัปเกรดจากของเดิมเนี่ย เพื่อให้มัน performance ดีขึ้นขับได้ดีขึ้นนุ่มนวลขึ้นเนาะก็วันนี้จัดไปครับเอาเรื่องสวยงามก่อนละกันเป็นล้อ TE37 SUV งาน NK Performance นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นล้อน้ำหนักเบารีดเบานะฮะตัวสเปคล้อเนี่ยก็จะเป็น 18 ความ 9 ที่เราใส่แล้วก็รีวิวกันบ่อยๆครับตัวล้อดีแล้วยางก็ต้องดีด้วยนะครับก็เลือกไปครับกับ Toyo ST3 นะครับ265 60 18นะฮะน้องลูกตาบอกว่าอยากให้มันนุ่มนวลขึ้นแล้วก็มีความ firm ขึ้นเนาะ
ใช่ firm นิดนึง
แต่เราก็แนะนำครับเป็นตัว Tune Series ที่เป็นตัวท็อปของจากทางค่าย Profender นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ปรับได้ทั้งขา compress หรือขายุบเนี่ยแล้วก็ขายืดที่เป็น rebound นะครับด้านบน 8 ด้านล่างเนี่ย8ระดับนะครับส่วนสปริงด้านหลังคันนี้เลือกใช้เป็นของ OZY นะฮะจับคู่กับ Profender เนี่ยถือว่าเป็นชุดจบอีกหนึ่งชุดเลยที่ใส่แล้วขับดีมากๆนะฮะดีไม่ดียังไงเดี๋ยวพาน้องลูกตาไปลองว่าจะถูกใจหรือเปล่าเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวประกอบก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วไป test กันด้วยกันไปครับ ก็คือตอนนี้เสร็จแล้วติดตั้งก็ของเราก็มีเครื่องตั้งศูนย์อะไรเงี้ยเราตั้งให้เรียบร้อยนะครับประกอบด้วยช่างผู้ชำนาญการ บินหนึ่งสะพาน เป็นไงนุ่มไหม ปกตินั่งตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมไม่ใช่คนขับนะ
ใช่ ไม่ใช่คนขับ
โอเควันนี้ผมเป็นผู้ขับให้แล้วกัน
ใช่
เนี่ยอย่างคอนกรีตอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกแบบว่านวลขึ้นไหม
ใช่
ต้องบอกอีกนิดนึงว่าจริงๆคันนี้ก็คือไมล์เนี่ย 9,000 โลแล้วนะ
ใช่
ถือว่าได้ใช้จากของเดิมมาเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแล้วก็ไม่ใช่ว่าออกศูนย์แบบ100 โลแล้วมาเปลี่ยนเลยคันนี้ เปลี่ยนตอน 9,000 เนี่ย 9,600 โลนะ
ใช่
ถือว่าได้เสพ feeling ของเดิมแล้วก็วันนี้ได้มาเปลี่ยนนั้นใหม่ ที่เป็นชุด Tune Series เนี่ยที่เป็นชุดท็อปที่กระแสดีใส่แล้วแบบ นะของแพงฮะโอเคต้องดีแน่นอนเดี๋ยวพาบินหนึ่งสะพานดูสิ
เรา
ว่านิ่งไหม อ่ะ นิ่งนะ
ใช่แต่โอเค
อ่ะเข้าโค้งดู ไปนะ สัก80เนี่ยนิ่งนะ
ปกติไม่ได้นะปกติก็เนี่ย
<laughs>
คือท่าประจำแล้วเนี่ย
โอเคไม่อวยนะ
ค่ะ
เอา
ไม่อวยคือแบบ
พอเสียตังค์แล้วนี่อวยไม่ได้ต้องด่าตอนนี้เลยนะต้องไม่ดีด่าเลย
ไอ้ก็มั่นใจแหละดูรีวิวมาเยอะก็เลยแบบเอ้ย เดี๋ยวไปต่อแน่นอนไม่อยู่แค่นี้
โอเคแต่ความเร็วประมาณ120นะครับกับพวงมาลัยของเดิมเนี่ยมันจะไวๆหน่อยอันนี้ก็ถือว่านิ่งขึ้น
มันจะสั่นเวลาที่แบบ ลงหลุมหรืออะไรมันจะมีแบบ
อ่า
เสียอาการนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า อันนี้ก็คือจะนิ่งขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคร่าวๆลองประมาณนี้ถือว่าได้เป็น ลูกค้ากันแล้วไว้ดูแลกันนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องการรับประกันการดูแลเนี่ยก็คือหลังการขายทางร้าน Auto Glam เนี่ยปรับเซตฟรีนะครับดูแลให้ฟรีเนี่ยตลอดอายุโช้คเลยนะครับส่วนตัวโช้ครับประกัน1ปีนะ รั่วซึมเนี่ยเปลี่ยนได้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ